ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ไม่ได้ออกกำลังกายหลายวันครับผม ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนทุกท่านก็เหมือนกัน ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เวลาของเรามีแต่งานกับงานคำว่างานกับงานก็คือว่าหาเงินนั่นเองครับ หาเงินไม่ทันปากทันท้อง หาเงินไม่พอใช้ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับผม ทำงานช่วงจังหวะมี โอ ที ก็ทำแต่งาน เร่ง โอ ที สลับกะนู้น สลับกะนี้ เดี๋ยวกะกลางคืน เดี๋ยวกะกลางวัน หมุนเป็นพลวัน ทำงานองค์กรไหนก็แล้วแต่ ผมก็เช่นกันครับ ขับรถแท็กซี่นะครับผม บืนจนหน้าเอิก บืนจนหน้าเอิกเลินครับ บืนอยากได้เงิน เขาว่ากันอย่างนั้นครับ ขับยืดเวลาออกไป เพราะมันเงียบ การเงียบสังเกตง่าย แท็กซี่จะจอด สร้างความรำคาญให้ชาวบ้านชาวช่องเขา ต้องขอโทษขออภัย กับเพื่อนร่วม อาชีพด้วยครับผม ไม่ว่าส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยจอด แต่ก็เคยจอดนะครับ เพราะว่ามันวิ่งจนมันไม่มีผู้โดยสาร ไม่เจอผู้โดยสารเลย จำเป็นต้องจอดนะครับผม หาผู้โดยสารณ จุดเป้าหมาย ก็คือ บี ที เอส หรือหน้าห้างอย่างนี้ครับผม ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเหลือเกินสำหรับ อาชีพ บริการขับรถแท็กซี่นะครับผม ว่ากันไปนะครับอ่ะ ทีนี้เล่าถึงออกกำลังกายก่อนครับผม เล่นลูกกลิ้งครับ พอเราไม่ได้เล่นหลายๆวัน เร็วมากครับ ไขมันหน้าท้อง ทานอาหารไม่เป็นเวลา พักผ่อนไม่เป็นเวลา เป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้ ร่างกายของเราเกิด ความอิลุฉุฉะระบบเผาผลาญไม่ดีนะครับผม ฉะนั้นถ้าใครที่ พักผ่อนเป็นเวลาทานอาหารเป็นเวลาทานอาหารที่มีประโยชน์ เป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งเรื่องของสุขภาพ ผมเชื่อแล้วบุคคลคนนั้นจะสุขภาพดี แต่ถ้าพักผ่อนไม่เป็นเวลายิ่งคนทำงานกลางคืน ทานกลางคืนร่วมด้วยแล้วก็ แย่ครับ จงใช้คำพูดอย่างนี้ ถ้าดื่มสุราก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับผม เรื่องสุขภาพสำคัญยิ่ง มันจะเร็วมาก ถ้าใครเคยอ้วนลงพุงอยู่แล้ว ตัวอย่างเหมือนผมนี่ครับ แต่ก่อนอ้วน แล้วทีนี้พอมาผอม มันก็จะ พอเราไม่ได้ทานอาหารไม่เป็นเวลาพักผ่อนไม่ตรงเวลา มันจะขึ้นเร็วมาก ยิ่งทานในกลุ่ม จำพวกพวกที่เป็นแป้งเยอะก็คือข้าวนั่นเองครับ ทานข้าวเยอะ ผมคนทานข้าวเยอะนะครับ ไปไวมากนะครับ เราก็จะมาเผาผลาญมันออกครับผม ด้วยการเล่นลูกกลิ้ง นะครับ อาจจะพูดเยอะต้องขอโทษด้วยในคลิปนี้ครับ อ่ะ สิบครั้งแรกครับ ยกแรกแหกมันว่ากันไปครับ ขอเล่าอีกนิดนึง ไม่ได้เล่าสุรานะครับ ขอพูดอีกสักหน่อยนึง ถ้าเราหยุด เล่นไปนานๆ แล้วมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับผม แต่ไม่ต้องนานหรอกครับ หยุดไปสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเริ่มมาเล่นใหม่เนี่ย เล่นอีกครั้งหนึ่งคราหนึ่งจะปวดนะครับ ปวดกล้ามเนื้อ ยิ่งถ้าหยุดนานๆเป็นเดือนสองเดือนไปแล้ว เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับ ปวดมาก ปวดระบมเลย ปวดจะเข้ารูปเข้ารอย ฉะนั้นปุ๊บ เล่นลูกกิ้งเนี่ยเล่นทุกวันนะครับผม ถ้าเล่นทุกวันปุ๊บมันจะอยู่ตัว จะไม่ปวด เหมือนร่างกายเรามันฟิตปังเลยอะไรประมาณนั้นครับผม อ่ะ เล่าสู่กันฟังนะครับ <laughs> เล่าเยอะ สุราเยอะ เคยกินเยอะ อย่าฝืนนะครับ ถ้ารู้สึกเหนื่อยหยุดเลย แล้วค่อยไปต่ออีกยกต่อไป ว่ากันไป สวัสดีครับ เช้านี้ครับ